อ่ะอยู่ผมBOSS PC เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมครับ ก็องค์เก้าอี้มาลองนั่งได้ จอมาเลือกได้ เคสมาเลือกได้ คอมประกอบสั่งได้เหมือนเดิม 3 เครื่อง 3 ตาย เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่ามีลูกค้าสั่งอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยประจำวันแล้วกันเนาะ แล้วแต่ช่าง แล้วแต่ลูกค้า request ว่าจะให้ถ่ายไหม ถ้าไม่ให้ถ่ายเราก็จะไม่ถ่ายหรืออาจจะสุ่มออกมาถ่ายบ้างนะครับอ่ะอย่าง 3 คนนี้บอกว่าถ่ายเครื่องผมด้วยนะครับพี่อ่ะผมก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละเครื่องแล้วกันเนาะ เริ่มที่เครื่องนี้เลย 19,490 นะครับ 19,490 เคส Sama PHSX7 นะครับ ด้านหน้าเป็นกระจก โคตรสวยเลยนะ เอาจริงๆ เป็นโทนดำอย่างเงี้ย สเปคตัวเครื่องครับ i3 Gen 12 12 100F ครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 GHz ครับ แรมเป็น 32 GB DDR4 Bus 3200 จาก Klevv ก็คือ 16 GB คูณ 2 Dual Channel เหมือนเดิมครับ M.2 ตัวนี้เป็น NVMe ครับ 512 GB จาก HiSilicon Speed 3,500 เมกการ์ดจอ Power Color Fighter ครับ AMD Radeon RX 6500 XT ครับ เป็นตัว4 GB G DDR6 นั่นเองครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้ก็เป็น MSI H610M นะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็ตัว power supply 600 วัตต์ Xigmatek นั่นเองครับ เคสตัวนี้ Sama PHSX7 นะครับ พัดลมหน้า 2 หลัง 1 แล้วก็เปลี่ยนไฟได้เป็น ARGB sync ไฟทั้งระบบ ถ้ากดค้างคือปิดไฟอย่างนี้ปุ๊บ กดอีกครั้งหนึ่งไฟกลับมากดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไฟ เครื่องนี้สวยจัดในงบ 19,490 เต็มเปี่ยมไปด้วยสเปค นั่นเองจบเรียบร้อยนี่คือเครื่องที่ 1 ของคุณพิชัย แค่นี้แล้วกันเนาะไม่รู้จังหวัดไหนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งต่อมาเครื่องนี้ครับ อันนี้ก็คือ Sama PHSX7 เหมือนกันครับ แต่เป็นตัวสีขาวนั่นเองนะครับ เครื่องนี้จบไปที่ 35,870 บาทเฉพาะเครื่องนะครับ 35870 เนี่ย เราอยู่กับ gen ล่าสุดก็คือ Intel Core i5 Gen 14 14 400F 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 GHz จับคู่กับการ์ดจอตัวตึงอย่าง Gigabyte 4060 Ti เป็นตัว8 GB G DDR6 เป็นตัว 2 พัดลม ตามนี้ผมบอกเลยครับว่าสเปคเนี้ยนะ 2K คือจบทุกเกมนะครับ แล้วก็แรม 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv นั่นเอง อนาคตก็เติมได้นะครับ เป็น 32 GB อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ตัว M.2 ตัวนี้เป็น NVMe ครับ ความจุที่1 TB จาก Apacer นั่นเอง แล้วก็ตัวชุดน้ำ 2 ตอน 240 มม ครับ จาก Cooler Master เป็นตัว Master Liquid นะครับ 240L Core White นั่นเองครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้ก็เป็นเมมบอร์ดตัวนี้ MSI H610M นะครับ แล้วก็ Power Supply ครับ 800 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Zalman นั่นเองจบเรียบร้อยสวยงามลงตัวมากครับ เครื่องนี้ Sama PHSX7 ก็คือตัวเคสเป็นสีขาว เปลี่ยนไฟได้เหมือนกัน เหมือนสีดำมันแหละ แต่แค่มันเป็นสีขาวแค่นั้นเอง จบเรียบร้อย 35,870 ผล test มีให้ดูทักมาหาแอดมินได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมามาดูเครื่องนี้ 16,890 บาทครับ 16,890 เราอยู่กับ Intel Core i3 ครับ 10105F ครับ เป็นตัว 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมครับ 16 เอ้ย แรมเป็น 32 GB ครับ DDR4 bus 3,200 จาก Klevv นั่นเองก็คือ 16 GB คูณ 2 ครับ Dual Channel เหมือนเดิมครับ M.2 ครับ NVMe ตัวนี้ความจุอยู่ที่ 256 GB จาก Apacer ครับ การ์ดจอครับ ตัวนี้เป็น GTX 1650 4 GB G DDR6 นั่นเองครับ เป็นตัว Zotac Gaming 2 พัดลม เมนบอร์ดตัวนี้ก็ ASRock H510M HDV นั่นเองครับ เป็นตัว Pro SE แล้วก็เมนบอร์ดไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เมนบอร์ด เคสตัวนี้ IT Sonar Aurora นั่นเองครับ พัดลมหน้า 3 นะครับ พัดลมหน้า 3 หลัง 1 ตามนี้นะครับ power supply 600 วัตต์ Xigmatek จบเรียบร้อย เคสตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มตรงนี้ ไฟเส้นตรงนี้ เห็นปะตรงนี้ เห็นปะมันจะเปลี่ยน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมแต่พัดลมไม่สามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับ มันจะเป็น RGB นะครับพัดลม RGB หน้า 3 หลัง 1 ตัวนี้สวยมากเคส Aurora มาใหม่เลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็น tempered glass นะ เป็นกระจกนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ฝาข้างก็เป็นกระจกเหมือนกันในงบ 16,890 จบเรียบร้อยครับ ส่วนโซนตรงนี้ก็ Logitech G92 พร้อมเกียร์คันเร่งมาลอง test ก่อนซื้อได้เลยนะครับ เรามีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง test Forza Horizon ได้ หรือว่าจะ Assetto ก็ได้นะครับ ตามนี้เก้าอี้มีหลายแบบให้ลูกค้าได้ลองเลือกกันนะครับ ก็มาลองเล่นได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะ shift นะ shift ขึ้นเก้าอี้ปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นเก้าอี้อะไรเงี้ยอ่ะโอเค ตามนี้นะ ฝาก BOSS PC ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน อยากได้คอมพิวเตอร์ อยากจัดสเปคคอมไปทำอะไรปรึกษาแอดมินได้เลย แล้วก็โปรประจำวัน โปรประจำเดือนเหมือนเดิมถามแอดมินเลยว่า วันนี้มีโปรอะไรบ้าง มีโปรแถมโต๊ะเปล่า มีโปรแถมเก้าอี้ไหมมีโปรแถมแรม มีโปรแถม M.2 เปล่า ถามแอดมินได้เลย เอาให้มันจบ เอาให้มันเคลียร์ ส่วนลดคุยที่แอดมินได้เลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันที่BOSS PC ครับ